แว่นเราเนี่ยเนาะ
ปกติผมใช้แว่นแบบสายลุยครับแว่นเลยพังบ่อย การซ่อมแว่นเองเนี่ยมันช่างยากเย็นซะเหลือเกินครับนี่ผมเลยไม่ทนมันอีกแล้วครับไปเลยครับวันนี้ครับได้ข่าวที่จันทบุรีที่ขลุงนะครับมีร้านมองเด้ครับร้านแว่นมาเปิดใหม่นะครับร้านนี้มีบริการดีมาก ที่เรียกว่าการรับประกันแบบ บี แวค Warranty รับประกันเปลี่ยนเลนส์หากใส่ไม่สบายนานถึง หนึ่ง ปี รับประกัน multi-coat เคลือบเลนส์สูงสุดถึง สาม ปี รับประกันคุณภาพกรอบแว่นนานถึง หนึ่ง ปี รับประกันอุบัติเหตุและสูญหายด้วยส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นานถึง หนึ่ง ปี และที่ผมชอบที่สุดนะครับบริการหลังการขายระดับพรีเมียมครับซ่อมแว่นล้างแว่นปรับดัดทรงนะครับเปลี่ยนน็อตให้ฟรีนะครับเหมาะกับคนซุ่มซ่ามแบบผมเป็นอย่างมากไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับที่ร้านนี้ก็มีบริการดีมากครับวัดค่าหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นค่าแว่นเก่าเอามาเปรียบเทียบกับค่าแว่นปัจจุบันนะครับมีการวัดสายตาอย่างดีเลยครับมีหลากหลายขั้นตอนครับละเอียดใส่ใจสุดๆ และที่ผมว้าวมากนะครับมีวิดีโอคอลปรึกษาปัญหาสายตาจากนักทัศนมาตรอีกด้วยล่ะครับ ได้ค่าสายตาก็สบายใจนะครับไปเลือกกรอบแว่นนะครับกรอบแว่นพร้อมเลนส์ที่นี่ราคาเริ่มต้นแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับบอกเลยครับมีหลากหลายราคานะครับมีหลากหลายแบรนด์มากเรียกได้ว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับมาตัดแว่นที่มองเด้นะครับมีบริการล้างแว่นปรับดัดฟรีได้ทุกสาขานะครับไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้ามองเด้ก็ใช้งานได้โหยคุ้มสุดๆครับใครกำลังมองหาร้านตัดแว่นอยู่ครับแบงค์ถามจันตอบแนะนำร้านมองเด้สาขาขลุงร้านเขาอยู่ตรงข้ามเทศบาลขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ